จับตา 5 จุดสังเกต Broker ที่ดี 1. มีใบอนุญาตและได้รับการควบคุมกำกับดูแลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งใบอนุญาตที่เป็นที่รู้จักได้แก่ ASIC FCA CySEC NFA 2. มีการเก็บรักษาเงินทุนของลูกค้าอย่างปลอดภัย Broker ที่ดีต้องเก็บเงินทุนลูกค้าแยกต่างหากจากเงินทุนสำหรับดำเนินกิจการของบริษัท เพื่อป้องกันไม่ให้บริษัทนำเงินของลูกค้ามาใช้ผิดประเภท 3. มีเงื่อนไขการเทรดที่สมเหตุสมผล และไม่มีค่าใช้จ่ายแอบแฝง Broker ที่ดีต้องมีความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมากับลูกค้า และต้องแจ้งเงื่อนไขการเทรดอย่างชัดเจน 4. มีการให้บริการบนแพลตฟอร์มการเทรดที่น่าเชื่อถือ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มที่ Broker พัฒนาขึ้นเอง หรือแพลตฟอร์มพื้นฐานอย่าง MT4 MT5 ก็ตาม 5. มีฝ่ายบริการลูกค้าที่เป็นมืออาชีพ Broker ที่น่าเชื่อถือ ควรมีช่องทางการติดต่อกับลูกค้าที่หลากหลาย เพื่อให้เกิดความสะดวกกับลูกค้าที่ติดต่อเข้าไป ซึ่งทั้งหมดนี้ Lilunex คือ Broker ที่มีข้อดีครบทั้ง 5 ข้อที่กล่าวมา สนใจเปิดบัญชีกับ Broker ดีๆ อย่าง Lilunex สแกน QR Code หรือติดต่อสอบถามแอดมินของเราได้ทุกช่องทางเลยครับ ติดตามความรู้ดีๆ แบบนี้ได้ที่ GBMM The Best Money Movement ทุกช่องทางนะครับ